สวัสดีจ้า พบกันเช่นเคยนะคะ ช่วงทำกับข้าว วันนี้จะมาทำยำสลัดกุ้งกับมะม่วงนะคะยำสลัดกุ้งนะคะ อันนี้เป็นกุ้งที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวก ลวกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาเปลือกออกแล้วก็เราจะหั่นเป็นผ่าเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งนะคะ ผ่าหลังนะคะ ผ่าเป็นสองชิ้นนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำมะม่วงก่อนนี่มะม่วงเปรี้ยวนะคะมะม่วงเปรี้ยวเราจะมาซอยมะม่วงเปรี้ยวก่อนนะคะ ใช้อันนี้นะคะยำสลัดจ้า อันนี้เป็นสูตรยำสลัดนะคะ เราจะมาซอยมะม่วงก่อนจ้าใส่มะม่วงเยอะหน่อยนะคะมะม่วงหนึ่งลูก ใส่หมดไปเลยจ้า ม่วงเปรี้ยวนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยว เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะซื้อมา โอเคนะคะ เราได้มะม่วงเปรี้ยวแล้ว ทีนี้เราจะมาซอยหอมแขก เราจะมาซอยหอมแขกนะคะ มีมะม่วงซอยแล้วนำมาซอยหอมแขก หอมแขกนะคะ เราจะมาซอยนะคะ ซอยเล็กๆเลยจ้า ซอยเล็กๆเลย ใช้หอมแขกนะคะ เราไม่ใช้สูตรนี้แล้วมันเป็นยำสลัดจ้ะ ยำสลัด เราจะใช้หอมแขกนะคะ สูตรนี้ก็จะง่ายนะคะยำสลัด โอเค ใส่ไว้ในจานก่อนทีนี้แล้วก็มีพริกขี้หนู พริกขี้หนูแล้วก็จะมาหั่นนะคะพริกขี้หนูจะมาเอากรรไกรตัดเอานะคะ เราจะใส่มีใบสะระแหน่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวซอยพริกก่อน ใส่พริกเยอะเยอะหน่อยเพราะว่าชอบเผ็ดๆสูตรนี้เครื่องไม่เยอะนะ สูตรนี้จะเป็นยำสลัด ยำสลัด เมนูแซ่บๆเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปลวกกุ้ง เดี๋ยวเสร็จก่อน เมนูง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ เมนูแซ่บๆเลยจ้า ใส่พริกเยอะหน่อย ชอบเผ็ดๆ แซ่บๆ โอเค เครื่องของเราก็จะมีหอมแขกซอย พริกขี้หนู พริกขี้หนูซอย มะม่วงซอย ใบสะระแหน่เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รีบทำกินเพราะว่าเดี๋ยวจะเสีย เครื่องไม่เยอะนะคะ เครื่องสูตรนี้ไม่เยอะ มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำปลา มีชูรส แล้วก็มีมะนาว แล้วก็จะมีถั่วลิสง <coughs> เดี๋ยวมาลวกกุ้งจ้ะ โอเค <coughs> มาจ้า น้ำเดือดแล้วใส่กุ้งลงไปลวก ลวกให้สุกเลยนะคะ ลวกให้สุกเลยจ้า กุ้งตัวใหญ่มาก ลวกกุ้งให้สุกนิดนึงจ้ะ สูตรนี้กุ้งต้องสุกนะคะ สูตรนี้นะคะ กุ้งก็สุกแล้วนะคะ เราจะเทน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็แกะเอาเปลือกออกจ้า มาจ้า ระหว่างที่รอกุ้งเราจะมาทำน้ำยำก่อนนะคะ น้ำยำของเราก็มีน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำยำของเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บ เครื่องง่ายๆนะคะ เครื่องไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ น้ำตาลปี๊บ ชอบรสไหนก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยจ้าเราก็จะใส่ประมาณนี้ น้ำตาลประมาณนี้นะคะ <coughs> ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาสัก3ช้อน น้ำมะนาว น้ำมะนาวใช้แบบนี้นะคะ จะใช้สดๆก็ได้ค่ะ น้ำมะนาว สัก 2-3 ช้อน ชูรสนิดนึง ชูรสนิดนึงนะคะ ใครไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้มันเป็นยำสลัดนะคะอันนี้นะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มพอดี คนทุกอย่างให้ละลายก่อนนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายเลย พอละลายดีแล้วเรามาแกะกุ้งกันเลยจ้า แกะกุ้งเนี่ยหัวไม่เอานะคะ หัวไม่เอาหางตรงหางมันก็เราก็ไม่เอานะคะ เราจะมาแกะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่งหนึ่งผ่าตรงหลังเนี่ยนะครึ่งหนึ่งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยจ้า เดี๋ยวขอเวลาแกะกุ้งแป๊บเดียวนะคะ ขอเวลาแกะกุ้งแป๊บหนึ่ง โอเคแกะกุ้งเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาผ่าหลัง ผ่าแบบนี้เลยนะคะ ผ่าแบบนี้ไปเลยจ้า ผ่าแบบนี้ไปเลยนะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีขี้ไม่มีอะไรนะคะ ผ่าไปเลย เราจะไปยำทั้งตัวมันก็เนื้อมันหนาไป มันจะไม่เข้าเครื่อง เวลาเราทำน้ำยำไปเนี่ย นี่แบบนี้นะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งผ่าตรงหลังเนี่ย ทำประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ กุ้งนี่สะอาดมากเลยนะคะ เอากุ้งที่ตายแล้วก็ได้มันยิ่งสวยนะคะกุ้งที่ยังไม่ตายเนี่ยกุ้งสดๆยิ่งสวยนะคะ กุ้งตายก็ถ้าเกิด เพราะว่ากุ้งเป็นเนี่ยราคามันจะแพงกว่ากุ้งที่ตายแล้วเนี่ย ที่ว่าเขามาใส่น้ำแข็งแช่ไว้น่ะอย่างนั้นมันจะมีราคาถูกกว่า กุ้งสดก็เอามาลวกเหมือนกันนะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้าไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ยำได้เลยจ้า โอเคนะคะเรามายำกันเลยจ้า มาจ้ะมาจ้ะมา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  ใส่กุ้งลงไปใส่กุ้งลงไป ตามด้วย หอมแขกซอยหอมแขกซอย ใส่ลงไปขยำขยำนิดนึง ใส่พริกลงไปใส่พริกลงไปเดี๋ยวมะม่วงเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง ใส่ส่วนนี้ไปก่อน จากนั้นเราก็ใส่น้ำยำเข้าไปจ้าน้ำที่เราทำน้ำยำไว้แล้วนะคะใส่ลงไปเลยจ้า อย่าลืมว่ามะม่วงก็เปรี้ยวนะคะ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ ขาดเหลืออะไรก็ใส่ปรุงได้เลยนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงใส่ได้เลยจ้า ชิมดูก่อนนะคะ ขาดเค็มไปนิดนึง หวานพอดีแล้ว เปรี้ยวพอดีแล้ว ขาดเค็มไปช้อนหนึ่ง ใส่เค็มไปช้อนหนึ่ง ใส่น้ำปลาเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง หวานพอดีละ ไม่หวานมาก <coughs> รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มพอดีนะคะ เนี่ยง่ายๆนะคะ ง่ายๆ อันนี้เป็นยำสลัดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่มะม่วงลงไป มะม่วงนะคะ ใส่มะม่วงลงไป จากนั้นก็จะใส่ถุงมือนะคะ มะม่วงนี่ต้องขยำซะหน่อย มันจะได้เข้าเครื่อง ใส่มะม่วงเข้าไปแล้วก็ขยำเลยจ้า ขยำไม่ต้องแรงมากนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ตามด้วยใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่แล้วก็ไม่ต้องขยำ แล้วก็คลุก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 เอาก็พอนะคะ แค่คลุกก็พอ เดี๋ยวมันจะช้ำ นี่ก็เป็นสลัดนะคะ นี่เขาเรียกว่ายำสลัดจ้า อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติแซ่บหลายจ้า สูตรนี้ลองไปลองดูนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบสะระแหน่ ใส่ใบสะระแหน่เข้าไป ไม่ต้องขยำนะคะ คลุกเอา คลุกเอา เดี๋ยวสะระแหน่จะช้ำ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า ได้เยอะเลยนะคะนี่นะคะ คลุกเอานะคะ เดี๋ยวสะระแหน่จะช้ำ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่จานจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ จัดเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อย ใส่จาน อร่อยมากเลยจ้า แซ่บๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยำสลัด อันนี้เขาเรียกว่ายำสลัด ทั้งยำทั้งสลัดนะคะ จะเรียกว่าทั้งยำทั้งสลัดเลยจ้า สูตรนี้ง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยำสลัดกุ้งกับมะม่วงนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สูตรง่ายๆจ้า แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สูตรนี้คนต่างชาติก็สามารถกินได้นะคะ คนต่างชาติก็กินได้นะคะ มันเป็นยำสลัดจ้า นี่สูตรง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า